Station นะครับก็มาเยือน สถานี Suphanburi นะครับ จริงๆไม่ได้อยู่ไกลบ้านเลยแต่ เป็นเส้นทางที่มาได้ยากมากๆเนื่องจากไม่มีรถวิ่งกลางวันเลยนะครับ วันนี้มากับ ชมรมคนรัก ดีสลานะครับ ทีมนั่งรถไฟสายแข็ง มาเที่ยวสถานี Suphanburi นะครับ ซึ่งเป็นสถานีประจำจังหวัด Suphanburi อยู่อำเภอเมือง Suphanburi เนี่ยครับ จริงๆเป็นเส้นทางที่ ผมคาดหวังว่าจะได้รับการพัฒนาดีกว่านี้นะครับ ปัจจุบันก็ที่รู้กันนะบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่า Suphanburi มีรถไฟ สถานีจริงๆก็ไม่ได้อยู่ไกลเมืองมากนะครับ อยู่ใกล้กับถนนใหญ่เลย นี่มองไปด้านนู้นนะครับ จะเห็นถนนใหญ่ที่เป็นปลายราง ซึ่งจะมีที่รถมาลายแมนอยู่ ก็จะก็จะมีโรงเรียนกาญสูตร อยู่นะครับ โรงเรียนใหญ่ของจังหวัดสุพรรณ เอาก็จริงสถานีนี้ทำเลไม่ได้แย่นะครับ แต่น่าเสียดายที่ว่า ปัจจุบันไม่ได้รับการพัฒนาด้วยกวนนะครับ แต่แผนระยะยาวจริงนะครับ ของรฟทได้วางแผนไว้ว่าทางสายนี้นะครับ จะไปเชื่อมกับ สายหลักนะครับที่ ภาชีครับ ก็เป็นแผนระยะยาวนะครับ และตอนนี้นะครับก็มีโครงการทำจุดขนถ่ายสินค้าคอนเทนเนอร์ด้วยที่ศรีสำราญนะครับ บริเวณที่อยู่รถศรีสำราญเป็นอดีตสถานีก็มีแผน เตรียมที่จะ ทำเป็น ลานขนถ่ายสินค้าคอนเทนเนอร์อยู่ ก็เรียกว่าทางสายนี้ไม่ได้ถูกทิ้งร้างซะทีเดียวนะครับ มีแผนงานที่จะใช้งานในอนาคต เพียงแต่ว่าแผนงานก็อาจจะล่าช้าอยู่ ใช้เวลาอยู่บ้างนะครับ เราก็มารอดูอนาคตกัน วันนี้ก็พิเศษนะครับ เป็นขบวนพิเศษจัดเฉพาะ เก้าเก้า นะครับ ที่ กลุ่มคนรักรถไฟนะครับ เหมารถ มานะครับ จัดเป็นรถเฉพาะกิจนะครับไปเที่ยวสุพรรณแล้วก็กาญจนบุรี ตอนนี้กำลังอยู่สุพรรณครับ ก็เป็นโอกาสหายากนะครับ ที่จะได้เห็น รถแดวูมาเยือนสายสุพรรณนะครับ รวมถึงมีรถวิ่งเข้าสุพรรณช่วงกลางวันด้วย ที่พิเศษแบบนี้ผมก็จะอัดคลิปไปเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็ไปรอชมกันได้เลย ครับ ถึงแม้จะมีรถ เข้าแค่ สัปดาห์ละเที่ยวนะครับ แต่ นายสถานีสุพรรณนะครับ ก็ดูแลสถานีเป็นอย่างดี รวมถึง มีการเปิด ระบบจำหน่ายตั๋วนะครับ ผู้โดยสาร Suphanburi สามารถมาจองตั๋วล่วงหน้าได้ฮะ นี่ก็เป็นห้องที่ตกแต่งไว้เป็นมุมถ่ายรูปนะฮะ นี่ก็เป็นตารางเวลานะครับ มีรถเข้าออกแค่ สัปดาห์ละเที่ยวนะครับ มาถึงวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ แต่ว่าตรงนี้นะครับ สามารถมาจองตั๋วล่วงหน้าได้ครับ คนพื้นที่นะครับก็เห็นทางรถไฟแต่ไม่เคยเห็นรถไฟ เด็กๆก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษหน่อยฮะ
ห้ามเลี้ยงควายเลี้ยงวัวบนรางรถไฟตลอดทางครับ ไล่ดอกห้าดอกสามไปไหนครับ
ก็เป็นทริปพิเศษนะครับ หวังว่าจะให้ได้เห็นการใช้งาน รถไฟสาย Suphanburi นี้มากขึ้นนะฮะ